พี่หนูเล็กกับพี่วินวันนี้มาทำ service
ครับ
แต่ว่าเป็นพี่หนูเล็กกับพี่วินเล่นทายผลใช่ไหมทายผล FL5 กับเรา
เล่นนายผลทายว่า M5 แต่งกี่ล้านแต่งกี่บาท
แต่งกี่ล้านแล้วก็ได้น้ำมันเครื่องฟรีใช่ปะ
นี่ HLS 1 แกลลอน
ได้ฟรีแต่ว่าเสียตังค์ทำอย่างอื่นเพียบเลย อ่ะแล้ววันนี้
จริงๆ service ตั้งแต่ตอนอยู่สาขาเก่าที่แบบร้านเล็กมาก
ครับ ครับร้านเล็กมากอ๋อตั้งแต่ร้านข้างถนน
ร้านข้างถนนเลยใช่ก็คือพี่ตั้มดูแลดีมาตลอดค่ะ
CG แล้วนี่ล่าสุดก็เอา A5 ก่อนนี้ก็เอา
ส่วนตอนนี้
A5 มา
ก่อนหน้านี้เป็นคันอื่นเป็นรถญี่ปุ่นอยู่พี่ตั้มก็รับเหมือนกัน
ครับ เราญี่ปุ่นอยู่ ที่ทำงาน
ก็คือมาดูแลประจำปีตามปกติค่ะ
ครับผมงานแรกที่มาทำของผมก็ทำการเก็บรอยลักยิ้ม
อ๋อใช่
<laughs> เก็บรอยลักยิ้มตอนนั้นเป็นไงตอนนั้นเป็นไงตอนนั้น
กระจกกัดกระจกแตกก่อนกระจกแตกเสร็จปุ๊บก็เลยมีเหตุให้ต้องแบบทำสีรอบคันมีลักยิ้มรอบคันโมชั่นดูแลให้หมดเลย
ยันติดฟิล์มกันรอยรอบคันด้วยเหมือนได้รถใหม่กลับมาอีกครั้ง
ใช่ติดฟิล์มกันรอยเหมือนซื้อใหม่เลยก็คือ
จริงๆ 4 ปีแล้ว
request ได้ทุกจุดเลยว่าแบบตรงนี้ขอแบบสีนี้ตรงนี้ขอสีใสตรงนี้ขอสีดำอะไรเงี้ย
แล้วราคาเป็นไงราคากับผลงานที่ได้
ต้องบอกว่าราคาดีนะคะคือดูอู่แบบจะหรูหราอะไรขนาดนั้นจะทำแต่รถแพงจริงๆไม่ใช่ราคาจับต้องได้ก็คือคนทั่วไปทำได้หมดเลย
ครับผม เห็นเรียบร้อย
ที่สำคัญคือเป็นกันเองแฟร์
ใช่คุยแบบเพื่อนคุยแบบเพื่อน
มีรับประกัน มีรับประกันการขายด้วยก็คือถ้าเกิดว่ามันติดไปแล้วแล้วไม่มีอะไรตำหนิเพเยอนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็มาเก็บให้มานะคะ
ใช่ มาแล้วครับโอ้โหขอบคุณพี่หนูเล็กกับพี่วินมากครับอันนี้ก็ขอมอบน้ำมันเครื่องให้พี่นะครับผมเอเจเวจริงๆใส่รถพี่ไปแล้วล่ะ
ใส่รถไปแล้ว
ใส่รถไปแล้ว โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับพี่หนูเล็กขอบคุณครับพี่วินสวัสดีครับ